เทากันล้างมือสะอาดสะอาดตุกหำ่มไม่ไหม้ล้างมือสะอาดสะอาดนะทุกคนนี่ก็มาพบกับซองแมนนี่ซแนลอีกแล้วมนี่คอยกับสิบห้าไปอ่ามักตีนไก่เนาะอ่าหลายคนจะเคยกินหลายคนจะเคยเห็นเนาะอ่าถ้าตีนไก่มันเป็นไงคือทุกคนคิดเนาะถ้าเห็ดโบเป็นมันกระหยาบอ่าเห็ดเป็นมันกระโบหยาบเนาะเอากขากับนี่กัเหาสิบห้าอ่าทุกคนไปเบิ่งเนาะวิธีมากกว่าเห็นให้ตีนไก่โมหยาบนั่นเป็นเัื่งใด เดี๋ยวอาสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยนนนเลยนาออะนะตอนนี้เลยข้า็มาในห้องเลยเนาะตอนนี้เข้างต่อาล้างตีนไก่ให้สะอาดเด้อพี่น้องแมวเลยล้างตีนไกให้สะอาดเนะาะเพราะว่ามันจะล้างตีนไก่แล้วก็เซน้ำก่อนเนาะเพื่อให้มันสะอาดเพื่อให้ด,ดูดว่าพวกสารการบูดกันยังให้มัอนออกเนาะบางทีเหาบูฮู้ว่าตีนไก่เนี่ยมันมันจากมือแล้วดูว่าจังใดเนาะโอ้ยไปจักซึ่งกันนะพี่น้องนี่จังแรกเลยค่ะเพราะแรกน้อดูดีเนาะ น้ำมันหอยแล้วเขาจะบอกวิธีใส่นอกว่าใส่ยางอ่ายางอะไรต่ไรน้ำมันเป็นนัวเด้อของชูรสเนาะแล้วก็น้ำตาลโอเคเนาแล้วก็น้ำซอสเนาะน้ำซอสผ่าเขียวนะพี่น้อง็ชีสบะหมากกันเลย อย่างแรกเนาะใสน้ำมันหอยเพื่อเช็ดไห้อันตีนไก่มันอ่อนเนาะพี่น้องใสสามบ่วงเนะี่ยสามบงแกงเนาะ สองดวงซัสาเกียสองดวงนะสองดวงนี้มายอยีกแล้วีนไกน่มันไหลโล่อ่ะพดดีครังสองดวง รับกินไก่สองโลเนาะพี่น้องเนาะตีนไก่สองโลน,นี่น,น้ำต,ต,ตาลน้ำตาลสองลูกกันสองลูกน้ำตาลเพิ่พิ่มคนก็หวานแน่นหนึงเนาะแต่เป็นนัวพี่น้องเอ้ยสูตรนี่บอกเลยว่าลูกค้าติดใจแน่นอน เป็นโลบวงหนึ่งพอาะมขาดไม่ได้เนาะพี่น้องแม่น้ำมันน้ำมันสองบวงหลายคนี่สงสัยเนาะว่าเออใส่ไปไหนน้ำมันเนาะเออใส่น้ำมันเพื่อให้อ่าเพื่อให้ตีนไก่ที่เอาไปย่างแล้วมันจะมีน้ำมันเนาะมันจะโบมือมันจะโบแห้งมันกลายเป็นว่า มันจะมีความมันอยู่ตลอดถ้าหลายคนที่บุเยเห็ดบางที่มือใหมอ่อาจเนอือหมูตัดเนาะเวลาเขาไปย่างเนี่ยโดยที่บใส่น้ำมันโดยที่บดมีน้ำมันทานี่มันจะแห้งตีนไก่คือบนอาหารก,กินจะแห้งเลยเนาะพี่น้องเอ้สูตรนี่เบิ่งเหรเนาะเป็นวามผู้คอยกะที่แรกคอยกะบูเ,บปะเป็นเนาะคอยจะเบิ่งทำมาก่อนแล้วเขาก็ล้างมือสะอาดสะอาดจุทำใหม่ใหม่เนาะล้างมือให้สะอาดสะอาดเนาะ ทางมือหายใจอาดสะอาดเนาะก่อนเราจิมาอันขย่มอันนี้เนาะคนแห่งฝาดกันเนาะพี่น้องคนเมื่ขคาวกันจนังหวะเนี่ยย่างขาย่างจิขาไม่ได้เนาะสีอาหารเนาะพี่น้องจะเอาอีกคนอันนี้เผาไปเนาะพี่น้องจะเอาสีอาหารมาใส่เอาจะเอาสีอาหารไม่ได้เนาะแต่ว่าเรากจะลืมจ้าวน้ำเนาะพี่น้นงองสีหนึ่งซองเอามา เนาะสีเนาะสีเหลืองไข่เนาะพี่น้องเหลืองไข่เนาะที่ทุกคนน่ะคนที่เป็นแม่ค้าแม่ขายเขาอาจจะพูดเนาะสี่งานเอากระเทงไปได้พี่น้องเทไปโหลดพี่น้องแมวเอ้ยนะฮะคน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 มันเข่ากันเนาะคนไปเรื่อย จุดวัวมันจะเข้ากันสีมันจะเข้ากันทัวน่วไปเนาะห้าสิบปมากไว้จักประมาณหันทีเนาะพี่น้องเนาะหันทีหกทีเนาะแล้วเราก็เชมาเบิ่งกันเนาะ ว่ามันสีมันจะเป็นยังไงแล้วก็เอากระชีห้อยให้เบิรงเลยเนาะแล้วก็สีย่างกินอย่หนึ่งเนาะพี่น้องว่ามันสีแซ่บบ่จะเป็นยังไงเนาะอ่าประมาณหาพกนาที่เนาะพี่น้องแมวเอากระชีมาเบิรงนเลยเนาะสีอันที่เ้ามกไก่ไปมันจะเข้มขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องถาไปเบิร์นนะครับเอาไปเบิรงกันเลยสีมันจะเข้มขึ้นเนาะแต่บระคู้ในกล้องมันจะเข้มบ่ นะแต่นี่มันจะเข้มเลืองเลยนะพี่น้องเขาเนื้อเขานังนะรับรองว่าสูตรนี่เับไปแล้วนี่โอ้ขายดีในนอนถ้าพอได้เป็นม่ค้าไม่ขายเนาะพราะาพอขายเนาะมันจะนุ่มนะพี่น้องกินกระเหยาบตีนกระเหยาบเนาะถ้าพอได้เคยซื้ออ่าห้านไข่เนาะกัดสีหู่ว่ามันตีนห้านคข่กระเหยาบเนาะเข็ดเป็นนะพี่น้องนี่แหละเอนย่องจะขอเนาะ นี่แหละเดี๋ยวเขาจะชิมาย่างอันนี้เตรียมเครื่องขายไว้ขายไว้อ่ามีงานอื่นเนาะพี่น้องเนาะมีงานก็ได้เตรียมเครื่องขายไว้ก็ได้อัดให้พี่ให้น้องมีพร่องแมวเขาเนี่ยบิงนะ้งเนาะคชุดนี้กะก็เพื่อนทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเอา,าไปไสกันเด้อเนาะกะสกัดขอบใจคนที่ทำมาเบิ้งเนาะก็อยนะ่าลื่มก็ได้กดเ็เสพเพื่อไปกระตุ้นใจให้ช่อง แมนิสแนลเพื่อเห็ดคลิปต่อไปขอขอบคุณ